คะน้าสวยๆค่ะ อ่อนๆเลยนะเนี่ย ไม่แก่นะคะ ไม่แก่ อ่อนๆเลยค่ะ
เรามาผัดคะน้ากันค่ะ ผัดน้ำมันหอยก็ใส่น้ำตาลน้ำปลาเกลือ ชูรส นะคะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะนะคะ เน้นน้ำมันหอยค่ะ อาหารผัดจะอร่อยมากค่ะถ้าน้ำมันหอย แล้วก็ เติมน้ำใส่อีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้มีความ ชุ่มฉ่ำนะคะ เต๋าชอบประมาณนี้นะคะ ก็ผัดไปเลยค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ สูตรนี้นะคะ ชิมรสชาติขาดอะไรก็ใส่เพิ่มค่ะ แต่ไม่ขาดแล้วค่ะ
อร่อย
อร่อยแล้วค่ะ ดูสีสันชัดๆนะคะ ใกล้ๆ ว้าว น่าอร่อยไหมคะ มามาค่ะ คะน้าหมูกรอบเสร็จแล้วค่ะ